สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมารู้จักต้นไม้ใบสวยนะคะ เป็นไม้ด่างนะคะ เพื่อนๆรู้จักไหมคะว่านี่คือใบของต้นอะไรคะ ชัดไหมเอ่ย นี่ค่ะ ใบด่างสวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้ได้ความอนุเคราะห์มาจากช่องน้าเล็ก กิตตินัยชาแนลนะคะ ที่ได้ส่ง ต้นพันธุ์มาให้นะคะ ก็คือต้นของเบญจรงค์ห้าสีใบด่างนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้แตกพุ่มแล้วนะคะน้าเล็ก นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ตัดแยกออกมานะคะ ติดแล้วค่ะ แตกใบสวยแล้วค่ะ แต่ส่วน อีก กระถางหนึ่งนะคะ ก็ ดูสิคะ ใบกร่อนเลย แสดงว่าเขาต้องอร่อยแน่ๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าตัวอะไรมาลักกินซะแล้วนะคะ นี่ค่ะ กร่อนหมดเลยนะคะ เพิ่งมาเห็นวันนี้นะคะ นี่ค่ะ รอยกัดไปใหม่ๆแหว่งๆเลยนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เริ่มมีแหว่งบ้างเหมือนกันนะคะ สงสัยจะต้องรีบย้ายด่วนๆแล้วล่ะค่ะ แต่เป็นใบที่สวยมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือ ต้นของ เบญจรงค์ห้าสี เราเคยเห็นกันแต่เบญจรงค์ห้าสี ที่ ดอกของเขามีสีม่วง สีขาว สี เหลือง สีชมพูอ่อน แล้วก็สีม่วงอมขาวนะคะ แต่อันนี้ ใบของเขาเป็นใบด่างนะคะ เป็นไม้กำลังยอดฮิตนะคะ อะไรก็ได้ที่ด่างๆขายได้หมดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมก็จะขยายให้เยอะๆนะคะ จะทำพุ่มให้สวยๆ เอาไว้โชว์นะคะ เพราะตอนนี้ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้ บริการขนส่งทุก สถานที่เลยนะคะ ปิดการขนส่งต้นไม้ออนไลน์ทั้งหมดนะคะ แม้แต่ของกินก็งดส่งนะคะ วันนี้ก็พามาดูความคืบหน้าของเบญจรงค์ห้าสีนะคะ ที่เป็นใบด่างนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะต้องรีบย้ายกระถาง ให้เป็นต้นเดี่ยวๆนะคะ เพื่อการ ชำแล้วก็ตัดแต่งให้สวยงามได้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่มีเด็กน้อยด้วย